เรามาหาสาเหตุกันนะครับ รถเป็นอะไรครับ
ขี่แล้วสะดุดตุ๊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 ด
สะดุดตอนไหนล่ะ
ตอนขี่ไปแหละ
อ๋อโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกิดจากอะไร นี่ก็ พอจะรู้สาเหตุแล้วนะครับเดี๋ยวดูไมล์ก่อนครับไมล์รถเท่าไหร่ ไมล์213,974 กิโลนะครับ นี่ครับแรงดันปั๊มติ๊กไม่มีเลยครับเดี๋ยวปิดแล้วเปิดสวิตช์ใหม่ครับ ปึ๊บ กระดิกแค่นี้เองนะครับ อันนี้คือถ้าไม่ปั๊มติ๊กเสียก็กรองเบนซินตันนะครับ เคยเปลี่ยนกรองเบนซินบ้างป่ะครับ
ไม่เคยครับ
โห20,000 กว่าโลไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เอาแก้ไขนะครับ200,000 กว่าโลนะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ตันหมดแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวปิดแล้วเปิดปั๊มติ๊กใหม่ครับปึ๊บ นี่ครับมาแค่นี้เองนะครับปกติต้องอยู่ที่3 บาร์นะครับ ต้องอยู่ที่3 บาร์นะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันครับ นี่ก็ดูแรงอยู่นะครับนี่ครับ แต่น่าจะเป็นกรองเบนซินตันนะครับ200,000 กว่าโลแล้วนะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยครับดำปีเลยครับ ทำให้แรงดันน้ำมันปั๊มติ๊ก แรงดันในระบบนะครับ ตกนะครับไม่ถึง3 บาร์เดี๋ยวลองเปลี่ยนกรองเบนซินดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมาวัดให้ดูว่าได้เท่าไหร่ นี่ครับเปลี่ยนกรองเบนซินแล้วนะครับมาดูกันครับว่าได้กี่บาร์ครับ ขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ แรงดันน้ำติ๊กขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับต้องอยู่ที่3 บาร์นะครับ สรุปนะครับกรองเบนซินตันนะครับ กรองเบนซินควรเปลี่ยนทุก 10,000 โลนะครับ 10,000 ถึง 20,000 โลนะครับ แต่ต้องอยู่ที่3 บาร์นะครับ